บ่าวยันพาม่วนพาเลาะ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ FC นะครับทางช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับผู้ที่รักนะครับและชื่นชอบนะครับในการตกปลาช่อนปลาชะโดนะครับในแนวทางของสายเหยื่อสดทุกท่านนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเนยนะครับเด้อ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ในการหยกปลาช่อนนะครับในแนวทาง ของ สายเหยื่อสดนะครับโดยใช้เป็น คันของนะครับ ของผมใส่คัน spinning นะครับ7ฟุตก็คือ เป็นคันที่เขาตีเหยื่อปลอมปกตินั่นแหละครับ ของผมจะเป็น weight 62นะครับ สำหรับ ที่ผมใส่ตกนะครับ ชุดสายหน้าของผมนะครับก็จะเป็น สาย PE ผูกกับกิ๊บเลยนะครับแล้วก็ ลงมานี่เป็น ชุดเบ็ดตกปลาชะโดนะครับของผมที่ผม ตกปกตินะครับสำหรับผมนะครับจะไม่ต่อสาย shock lead นะครับเพราะว่าผมมีสาย leader อยู่แล้วนะครับผมก็เลย บอต่อนะครับ สำหรับเทคนิคเนี่ยวิธีการ หยกปลาช่อนนะครับ ตามปากท่อนะครับหรือว่า เวิงต่างๆนะครับหรือว่าเป็นจุดที่มีกิ่งไม้เยอะๆนะครับ สำหรับเทคนิคนี้นะครับผมก็ ใส่ได้ดีนะครับจากประสบการณ์ที่ผม ตกปลาด้วย เขียดสดนี่ครับมากว่า20กว่าปีนะครับผมใส่เหยื่อสดมานี่20กว่าปีผมไม่เคยใช้ เหยื่อปลอมเลยนะครับเนี่ย สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายทอดนะครับวิธีดีๆนะครับ ในการ หยกปลาช่อนนะครับด้วยเขียดสดแบบนี้นะครับ ลองเบิ่งนะครับว่า ผมเอาไปใส่ได้ผลแล้วผมก็จะมา ถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆนะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ นำไปใช้นะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับ กับนักตกปลาท่านอื่นๆนะครับ ก่อนที่ผมจะ พาเกี่ยวเหยื่อนะครับแล้วก็บอกเทคนิคต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับว่า วิธีการหยกอ่ะมันหยกแบบไหนนะครับ บางคนก็ ถามเข้ามาว่าผม ได้ แบบเตรียมไว้หรือเปล่านะครับเอา ปลามาเกี่ยวปากนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะครับมีหลายๆคนถามแบบนี้นะครับ สำหรับตัวอย่างนี่นะครับผมจะ ให้ดูนะครับตอนที่ผมขับรถไปนะครับขับรถไปจนถึง ผมไปหยกจนได้ปลานะครับผมจะบดตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยจะมา บอกเทคนิคดีๆนะครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อวิธีการ หยกปลาช่อนต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับสายสด จะต้องไม่อดตาย ไปลุยกันเลยครับ ครับหลังจากที่ ชมตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ จะพามาเกี่ยวเหยื่อนะครับ สำหรับเหยื่อที่ผมใส่นะครับก็จะเป็นเหยื่อนี่นะครับ เขียดเขียวนะครับหรือว่าเขียดจิกหรือเขียดใบบัวนะครับแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นเขียดจิกนะครับภาษาอีสานนะครับ ภาษา แบบเป็นทางการก็คือเขียดใบบัวนะครับที่ผมชอบใช้ประจำนะครับ แต่ถามว่าเป็นเขียดโม่เลยบ่ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการ เกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สำหรับเบ็ดในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นผมใช้ประจำนะครับผมไม่ได้ทำขายนะครับเป็นผู้ใดอยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับคลิปวิดีโอ วิธีการทำนะครับไว้ใต้คลิปนี้มันผู้ใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาเฮ็ดตามได้นะครับเป็นผู้ใดบ่เข้าใจตรงไหนก็ทักเข้ามาถามผมได้นะครับ สำหรับการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ผมจะใช้เป็นเบ็ด CO นะครับ ในการ ตกตามคลองทั่วๆไปนี่ครับโอกาสที่จะโดนปลาชะโดก็มีนะครับ โอกาสที่จะโดนปลาช่อนก็สูงนะครับ ผมก็เลย ใส่เบ็ดเป็นเบ็ดกลางๆนะครับ ก็คือเบ็ด CO นะครับถ้าเขาใส่เบ็ด 2O หรือว่า 3O เนี่ยมันจะเหมาะสมนะครับสำหรับ ตกพวก น้ำตื้นๆคลองเล็กๆนะครับที่มันบ่มีปลาใหญ่หรือว่าเป็นนาน้ำท่วมนะครับนาน้ำท่วมเนี่ยผมจะ ชอบใช้คือ 2O กับ 3O นะครับก็คือใส่เบ็ดตัวน้อยใส่เหยื่อตัวน้อยนะครับ ตีหลากข้างคันหน้านะครับมันจะได้ผลนะครับสำหรับตามคลองธรรมชาติแบบนี้นะครับผมต้องใช้เป็น CO นะครับ ถ้าเป็นตกปลาชะโดนะครับผมจะใส่เป็น 5O เลยนะครับ เดี๋ยวมาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อนะครับ เริ่มจากตัวบนนะครับมันจะมีตัวบนกับตัวล่างนะครับ ผมจะเกี่ยวตัวบนจับเบ็ดหงายขึ้นจับเหยื่อคว่ำลงนะครับนี่ เกี่ยวจากใต้คางนะครับให้มัน ขึ้นมาทะลุจมูกนะครับแบบนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะวัดลงมา แบบนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ดึงเหยื่อให้ตรงนะครับนี่ดูที่ตะขอตรงนี้นะครับนี่ ตรงโค้งนี่มันมาถึงตรงไหนนะครับ เราก็เกี่ยวตรงนั้นนะครับ เกี่ยวนี่นะครับ ผมให้ดูนะครับนี่ เทคนิควิธีการเกี่ยวนะครับนี่ ครับเบ็ดจะหันออกนอกเหยื่อนะครับนี่ ครับเหยื่อหันหน้ามาอย่างนี้นะครับดูที่คมเบ็ดนะครับคมเบ็ดจะหันออกทางด้านข้างนะครับ ข้างของตัวเหยื่อนะครับ นี่นะครับหันออกข้างด้านนอกนะครับเวลาที่เฮาวัดนะครับมันจะติดง่ายนะครับ สำหรับเทคนิควิธีการยกนี่นะครับ ผมจะไม่เอาขาพับขึ้นนะครับ ผมจะเอาขาปล่อยลงแบบนี้นะครับ ปล่อยลงแบบนี้นะครับทั้งสองขาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ท่อกันสวะนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับก็พร้อมที่จะไป หยกปลาช่อนกันแล้วนะครับแล้วก็ ใส่ คลิปให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะ บอกทุกอย่างนะครับอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่อยากได้เทคนิคแบบนี้นะครับเข้ามาเบิ่งนะครับแล้วก็แชร์ออกไปหลายๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับนักตกปลาท่านอื่นๆนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเลือกไม้นะครับ ผมจะเลือกเป็น ปากท่อนะครับ เป็นปากท่อน้ำไหลหรือว่าเป็น กิ่งไม้นะครับที่ว่าทึบลงมาแล้วก็มีไอ้ พวกผักบุ้งนะครับผักกระเฉดหรือว่าผักตบชวานะครับเป็นก้อนอยู่นะครับแล้วก็มีกิ่งไม้อยู่ข้างล่างหรือว่าเป็นปากท่อนะครับ ลักษณะการยกนะครับ ของผม เป็น7ฟุตนะครับนี่7ฟุตสปินนิ่งนะครับเป็นขั้นคู่ใจของผมนี่ครับ สำหรับการยกนะครับ ให้เรา ขับรถผ่านหรือว่าแล้วเราเดินผ่านแล้วก็ อย่าไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นนะครับแล้วเราอะ ค่อยๆเดินเข้าไปนะครับ ให้นิ่งๆนะครับแล้วก็หย่อนลงไปตามรูนะครับ หย่อนลงไป ตามรูปล่อยสายลงไปเรื่อยๆนะครับปล่อยสายลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตกพื้นนะครับจนสายนี่มันไม่ไหลนะครับนี่ถ้าเราหย่อนลงไปสายมันก็จะไหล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 ลงไปเรื่อยถ้ามันถึงพื้นสายมันก็จะบ่ไหลนะครับพอมันถึงพื้นแล้วนะครับ นี่ครับเหยื่อก็อยู่ในลักษณะแบบเขาก็จะยกขึ้นนะครับยกขึ้นประมาณ10 เซน แล้วก็ปล่อยลงยกขึ้นแล้วก็ปล่อยลงยกขึ้นแล้วก็ปล่อยลงนี่ครับ เหมือนว่าเหยื่อตัวนี้มันกำลัง กระโดดขึ้นมาหายใจนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เวลาปลากัดนะครับมันจะสะดุดมาที่สายนี่ครับ มาถึงปลายคันเรานะครับสายก็จะสะดุดตึกอย่างเงี้ยครับ แล้วฟองก็จะขึ้นนะครับถ้าฟองขึ้นนะครับเราวัดได้ทันทีนะครับเหมือนตัวอย่างนะครับที่ผมให้เบิ่งนะครับ ในตัวอย่างนะครับ มันสะดุดมือผมนะครับ ที่เนี่ยฟองมันก็ขึ้นมานะครับ ฟองขึ้นมาถึงผิวน้ำผมก็วัดเลยนะครับอยู่ในตัวอย่างนะ จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับในคลิปนี้นะครับ แค่นี้นะครับ หรือว่า แต่ในลักษณะแบบนี้นะเกี่ยวเหยื่อแบบนี้นะครับเขาตกไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็ขับรถตกไปเรื่อยๆถ้าเขาเจอตรงหมายปากทอนะครับเขาก็สามารถ ใช้ยกได้นะครับยกแบบนี้ยก ผมใส่แบบนี้นะครับก็ได้ผลนะครับ ผมก็ได้มาบ่อยอยู่นะครับในลักษณะแบบนี้นะครับถ้ามีตัวนะครับ กัดแน่นอนนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ มาถ่ายทอดนะครับเทคนิคดีๆนะครับที่ผม ใช้มาประจำนะครับแล้วก็ ผมใช้เหยื่อสดมาเนี่ย20 กว่าปีนะครับผมก็ พยายามนะครับจะถ่ายทอดนะครับเทคนิคดีๆที่ผมใส่มานะครับและได้ผลนะครับผมจะไม่กักนะครับถ้าใครเข้ามา ชมนะครับ กดติดตามไว้นะครับคลิปของผมนะครับผมจะบอกเทคนิคดีๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจบคลิปนะครับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์ไปเยอะๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปดีๆของทางช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆมาบอกเพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปต่อไป กับสายสดไม่อดตายนะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม